อย่างที่บอกว่าดัชนีหุ้นไทยเมื่อวาน ก็ได้รับแรงกดดันหลักๆมาจาก DELTA กับ AOT ในส่วนของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยล่าสุดได้มีการประเมินช่วงราคาหุ้น DELTA นะครับอยู่ระหว่าง 70-90 บาท โดยเป็นผลมาจากความเสี่ยงของกำไรในปีนี้ที่คาดว่าจะลดลงต่อเนื่องนะครับจากผลกระทบภาษีเงินได้นิติบุคคลขั้นต่ำทั่วโลกหรือว่าตัวของ global minimum tax ในอัตราขั้นต่ำ 15% ซึ่งก็จะส่งผลให้รายได้เนี่ย ของทาง DELTA นะครับหรือว่ากำไรเนี่ยหายไปประมาณ 10% อย่างไรก็ตามก็ประเมินว่ากำไรในช่วงไตรมาส 1จะกลับมาอยู่ที่ระดับ 4,500 ล้านบาทนะครับหรือขยายตัว 10% จากปีก่อนหน้า โดยระยะสั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้มีการเติบโตโดดเด่นแต่ระยะกลางยาว มีปัจจัยสนับสนุนนะครับมาจากเทรนด์ AI ที่จะเข้ามาช่วยเสริม ขณะที่ผู้บริหาร DELTA เองก็มองนะครับว่าแนวโน้มรายได้ปีนี้จะขยายตัวนะครับได้ 10-15% แต่ก็ต้องใช้ความพยายามมากกว่าปีก่อนที่ผ่านมา
ขณะเดียวกันนะครับยังมีมุมมองของทางด้านบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสนะครับมีการคาดการณ์กำไรของ DELTA นะครับจะเติบโตลดลงเนื่องจากการแข่งขันในอุตสาหกรรม AI ที่รุนแรงมากขึ้น จึงมีการปรับลดประมาณการกำไรสุทธิในปี 2568 ถึง 2570 ลง 19-30% ครับ นอกจากนี้นะครับ DELTA ยังเผชิญกับความเสี่ยงเรื่องของคดีฟ้องร้องจากคู่แข่งในสหรัฐนะครับถึงแม้บริษัทจะประกาศจ่ายเงินปันผลงวดปี 2567 ในอัตราหุ้นละ 46 สตางค์นะครับแต่ด้วยผลตอบแทนเงินปันผลเพียงแค่ 0.4% บริษัทฟินันเซียไซรัสนะครับจึงแนะนำให้ขายหุ้น DELTA พร้อมปรับลดราคาเป้าลงมาเป็น 72 บาทต่อหุ้นครับ
คือมันก็เป็น2ประเด็นนะคือ มี3ประเด็นนะฮะมีทั้งเรื่องของกำไรที่มีแนวโน้มจะลดลงจากอุตสาหกรรม AI ที่มีการแข่งขันกันรุนแรงขึ้น
ครับ
ประเด็นที่2เนี่ยมันก็คือเรื่องของคดีความนะฮะจากการถูกฟ้องร้องโดยคู่แข่ง ในสหรัฐอเมริกานะครับส่วนประเด็นที่3เนี่ยมันเรื่องของอัตรา เงินปันผลตอบแทน
ครับ
ที่ก็ต่ำในระดับเพียง 0.4% ก็จึงเป็นที่มานะครับของคำแนะนำขายตรงนี้พร้อมกับมีการปรับลดราคาเป้าหมายลงมาเหลือเพียง 72 บาทเท่านั้น ขณะเดียวกันข้ามไปดูกรณีของ AOT เมื่อวานคุณกีรติกิจมานวัฒน์ กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของทาง AOT ก็ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการนี้นะฮะเมื่อวาน สาระสำคัญหลักๆเนี่ยนะฮะยืนยันว่าจะไม่มีการปรับแก้สัญญาหรือว่าปรับลดตัว minimum guarantee ใดๆให้กับบริษัท King Power นะฮะหลังจากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยทางเว็บไซต์ของข่าวหุ้นธุรกิจก็ได้มีการรายงานแล้วก็ตั้งข้อสังเกต ว่าการ แถลงไขเกี่ยวกับ ปัญหาด้านสภาพคล่องของ King Power เนี่ย
ครับ
มันจะเป็นการกรุยทางไปสู่การปรับแก้สัญญาสัมปทานครั้งที่ 4 หรือเปล่า
ม
คือตั้งแต่ปี 63 เป็นต้นมาเนี่ยเขาแก้มา
ครับ
3 รอบแล้วนะ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าเป็น3บวก1 3เนี่ยคือแก้สัญญาในส่วนที่มันเกี่ยวข้องกับผลตอบแทนที่ให้กับ
อืม
AOT ในฐานะผู้ให้สัมปทาน
ครับ
นะไอ้ plus one เนี่ยบวก1เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของการคืนพื้นที่
ขอคืนพื้นที่
ซึ่งคืนพื้นที่เนี่ยแน่นอนฮะมันก็ทำให้ King Power เองเบาตัวลง
อืม
ในขณะที่ AOT ก็มีรายได้ที่ลดลง
ครับ
ทั้งจากค่าเช่าแล้วก็ค่าตอบแทน เรื่องของสัมปทานนะก็ว่ากันไปฉะนั้นก็มีการตั้งข้อสังเกตนะฮะว่าเอ๊ะมันจะเป็นการกุยทางไปสู่การแก้สัญญาครั้งที่ 4 หรือไม่ตรงนี้คุณกีรติยืนยันเป็นมั่นเป็นเหมาะเมื่อวานนี้นะฮะผ่านทางรายการของเราว่าจะไม่มีการปรับแก้สัญญาให้กับ
อืม
King Power อย่างแน่นอนนะโดยสรุปเรื่องนี้เนี่ยคือ King Power เอง ช่วงที่ผ่านมาอาจจะทำเซ็งลีนะได้ไม่เป็นไปตามเป้าสักเท่าไหร่นัก
ครับ
มันก็มีปัญหาเรื่องของการบริหารสภาพคล่องนะครับ จึงเป็นที่มาของการส่งหนังสือถึง AOT นะว่าจะขอผัดผ่อนในเรื่องของการจ่ายค่าตอบแทนให้กับ AOT เนี่ย ไปเป็นระยะเวลา 18 เดือน
อืม
โดยเริ่มตั้งแต่สิงหาคมปี 67 ที่ผ่านมา แต่อันนี้ต้องบอกนะว่ามาเงียบจริงๆ
ครับ อ่า
พี่เขาหยุดจ่าย <laughs> หรือเขาขอผัดผ่อนมาตั้งแต่สิงหาปีที่แล้วนะ
ครับ
ก็แน่นอนละฮะสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาเนี่ย นั่นก็คือกระแสเงินสดที่เข้ามายัง AOT เนี่ยมันก็ต้องลดลงนะฮะตามงวดที่ King Power เขาขอผัดผ่อนไปแต่ในทางบัญชีเนื่องด้วยว่ามันมีสัญญาและมีแบงก์การันตีอยู่เนี่ย AOT ยังมีหน้าที่ต้องบันทึกรายได้ ส่วนนี้เนี่ยเข้ามาตามเงื่อนไขของสัญญา
อืม
นะKing Power เนี่ยที่ขอผัดผ่อน เขาก็ไม่ได้ว่าไม่จ่ายเลยสักทีเดียวนะ
ครับ
มีการทยอยจ่ายบางส่วนมาดังนั้นสิ่งที่ King Power ต้องสิ่งที่ AOT ต้องทำเนี่ยนั่นก็คือเอาไอ้บางส่วนนี้ไปหักออกจากจำนวนเต็ม ที่บันทึกรับรู้เข้ามาเป็นรายได้แล้วนะฮะ
อืม ครับ
แล้วก็เอาไปยัดใส่ไว้ในบัญชีลูกหนี้ค้างรับก็คือ account receivable
อืม
นะก็ให้มันไปพอกอยู่ในตัวของ AR ในเชิงของ รายได้ top line เนี่ยก็บันทึกกันไปนะแต่เงินสดเนี่ยกระแสเงินสดที่เข้ามามันไม่เท่ากับจำนวนของรายได้หรอกนะ
ครับ
งั้น นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น safety net เลยของ AOT หากว่ามันมี worst case scenario เกิดขึ้นนะฮะนั่นก็คือ ในส่วนของ Bank Guarantee ที่ King Power เอามาวางไว้ตอนเซ็นสัญญา
อืม
รับมอบสัมปทานนะ Bank Guarantee ฉบับนี้จะเป็น safety net ที่สุดแล้วของทาง AOT หากว่า King Power ไม่สามารถมาเคลียร์ภาระหนี้สิน ให้กับ AOT ได้
ครับ
หากมีการยึด Bank Guarantee ตรงนี้ขึ้นมาแล้วเนี่ย แบงค์ ที่ผู้ออก bank guarantee ตรงนี้ก็ มีหน้าที่ไปไล่เบี้ยเอาเองกับ King Power นะ
เพราะเป็นคนที่มาขอแบงก์การันตี
AOT ไม่เกี่ยวแล้ว ขณะเดียวกันในระหว่างของการผัดผ่อน การชำระค่าตอบแทนให้กับ AOT เนี่ย เขาก็มีการคิดค่าปรับ นะฮะ ตามเงื่อนไขเดิมคือ 18% แต่ภายหลังมีการเจรจาต่อรองนะให้ไออัตราค่าปรับตรงนี้มันสอดคล้อง
ครับ
นะกับอัตราดอกเบี้ยของสถาบันการเงิน ชั้นนำของประเทศไทย 5 แห่งที่เขาก็มีการคิดกับลูกค้าอยู่ในปัจจุบัน
อืม
นะก็ออกมาเป็นอัตรา MLR บวกนะก็ว่ากันไปในส่วนของค่าปรับฉะนั้น bank guarantee เนี่ยมัน include นะทั้งค่าปรับ แล้วก็ในส่วนของผลตอบแทนตามสัญญา
ครับ
ฉะนั้นจึงเป็นที่มาของการบอกว่า bank guarantee ฉบับนั้นเนี่ยมันคือ safety net ของ AOT
อืม
แต่ระหว่างทางนี้เนื่องจาก bank guarantee เนี่ยมันครอบคลุมไปถึงปี 72 ระหว่างทางนี้ AOT ก็คงจะต้อง บันทึกรายได้ลมเข้ามาก่อน แล้วก็ยัดเอาไอ้ส่วนต่างที่มันไม่มีเงินสดเข้ามาจริงเนี่ยนะเข้าไปไว้ใน
อืม
account receivable
ครับ
อ่ะก็นี่คือสรุปเรื่องราวที่เกิดขึ้นตรงนี้
เมื่อเช้าที่ผ่านมารายการ เจาะลึกทั่วไทยเอง ก็นำเสนอประเด็นนี้
ครับ
ความน่าสนใจก็คือว่ามีการเปิดงบการเงิน ของทางด้านบริษัท King Power
ครับ
ที่เข้าไปดำเนินการดูเหมือนว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยปี 2565 เนี่ย King Power เนี่ยมีกำไรอยู่แต่พอขึ้นปี 2566 รายได้เนี่ยเพิ่มขึ้นแต่ปรากฏว่ากำไรเนี่ยติดลบ มันก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับ King Power หรือเปล่า แม้ว่าตัวเลขท่องเที่ยวเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นตามการปรับตัวของสถานการณ์ตั้งแต่หลังโควิดมาจนถึงเรื่องของการกระตุ้นการท่องเที่ยวของรัฐบาลด้วย
มีการตั้งคำถาม ในประเด็นที่ มี ความคล้ายคลึงกันเนี่ยเมื่อวานนี้นะฮะ ว่า ตัวเลขยอดขายของ King Power เนี่ยมันเพิ่มขึ้นตามจำนวนผู้โดยสาร
อืม
ที่เดินทางผ่านท่าอากาศยาน
ครับ
ภายใต้การบริหารจัดการของ AOT หรือไม่ คุณกีรติก็บอกว่าจากการสำรวจดูตัวเลขของลูกค้าก็คือ King Power เนี่ย ยอดขายมันก็ปรับตัวสูงขึ้น
อืม
นะตามจำนวนผู้โดยสารแต่ประเด็นปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ยอดใช้จ่าย per head
ครับ
นะฮะก็คือ per ticket ว่าคนหนึ่งคนเนี่ยมาซื้อของ
เยอะแค่ไหน
ก่อนหน้านี้ ticket size มันอาจจะสูงกว่า
ครับ
ปัจจุบัน ticket size มันลดลง
ซื้อแต่พอดีพอจำเป็น
ก็อาจจะเป็นในลักษณะนั้นด้วยหรือเปล่า
อืม
ด้วยบริบททางเศรษฐกิจที่มันเปลี่ยนแปลงไป ด้วย พฤติกรรมในการจับจ่ายใช้สอยที่มันก็เปลี่ยนแปลงไปคือผมว่าวันนี้สินค้าที่จำหน่ายกันในร้านค้า Duty Free เนี่ยไม่ต้องเจาะจงไปที่ King Power ก็ได้เอาทั่วโลกเนี่ยผมว่ามันก็เป็นสินค้าที่สามารถจัดหาได้
อืม
ผ่านโลกออนไลน์นะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมผ่าน ช่องทางออนไลน์ ซึ่งมันก็มีความสะดวก
อืม
คล่องตัวราคาค่างวดเนี่ยผมว่ามันก็ไล่เลี่ยไม่ได้แพ้กัน
ไม่ต่างกันมาก
นะฉะนั้นผมว่าไอ้สมรภูมิตรงนี้มันเปลี่ยนไปแล้วล่ะ นะ แต่ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย เราก็อยากจะย้ำหัวหมุดนะ เกี่ยวกับ ปัญหาเชิงโครงสร้าง
ครับ
ของเรื่องราวตรงนี้
อืม
ไอ้ที่ว่ายอด spending per head ไอ้ ticket size มันลดลง สมรภูมิการค้าสินค้าปลอดอากรมันเปลี่ยนไป ก็ว่ากันไปนะแต่เหล่านั้นน่ะมันเป็นองค์ประกอบแวดล้อม
อืม ครับ
นะเป็นองค์ประกอบแวดล้อมที่ ในโลกของธุรกิจมันก็ต้องคิดหากลยุทธ์ในการที่จะมาต่อสู้กับ disruption ตรงนี้ในการที่จะมารับมือกับความผันผวน
อืม ครับ
ตรงนี้
ครับ
นะฮะงั้นองค์ประกอบแวดล้อมว่ากันไปมันก็เป็นหน้าที่ของ King Power
อืม
ต้องไปเฟ้นหากลยุทธ์มันก็เป็นหน้าที่ของ AOT ที่ต้องไปกำหนดแนวทางนะว่าจะช่วยเหลือ ลูกค้าของตัวเองอย่างไร
ครับ
แต่ไอองค์ประกอบที่มันเป็นปัจจัยพื้นฐาน ที่มันเป็นองค์ประกอบเชิงโครงสร้างเนี่ย
อืม
นั่นก็คือที่มาที่ไปของประเด็นปัญหาทั้งหมดทั้งมวล ในส่วนของการเสนอผลตอบแทน
minimum guarantee
จบ
ครับ
ตรงเนี้ย คือมองในแง่มุมหนึ่งนะ ไม่รู้สิ ทำไมอะไร ต่อมีอะไรในประเทศไทยสำหรับ คนบางกลุ่ม ใครบางคน มันดูจะเป็นเรื่องง่ายไปเสียทั้งหมด
ครับ
ก็สักแต่เสนอไป
อืม
เอาบิดคนอื่นให้ได้ เช่นคู่แข่งบอกจะให้ 10% 15% นี่
ครับ
เจ้าบุญทุ่ม
30
ซัดไป 30แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะตามมา
อืม
ถ้า30นั้น ผู้เสนอไม่สามารถที่จะ
ทำได้
ปฏิบัติตามได้ตามเงื่อนไขที่เสนอไป สุดท้าย ก็มาขอเจรจาต่อรอง
อืม
ขอปรับเปลี่ยนสัญญา
ครับ
แก้ไขสัญญา
ครับ
คือเอาละยังไงเสียเนี่ย AOT วันนี้ก็ยังคงได้ประโยชน์อยู่นะ
อืม
แต่ สิ่งที่เกิดขึ้นเลยนัยยะของประเด็นนี้ นั่นก็คือมันกลายเป็น King Power ก็ เป็นผู้ครองตลาดนี้แต่เพียงผู้เดียว ยากต่อการที่ผู้ประกอบการรายอื่น
ครับ
จะเข้ามาทำได้ฉะนั้นโอเคก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับ
อืม
King Power นะ ผมก็ยังซื้อของเขาอยู่เป็นประจำ
อ่า
แต่ถ้าพูดถึงตลาดที่มันมีการแข่งขันกันเสรี และเพื่อให้การแข่งขันมันมีความสมบูรณ์แบบ มันควรจะต้องมีผู้ประกอบการมากกว่าหนึ่งรายถูกไหม
ถูกต้องครับ
หลักการในเชิง macro economics อันนี้ก็ร่ำเรียนกันมาในวิชาทางเศรษฐศาสตร์ เราจะได้สินค้าที่มีคุณภาพ ในราคาที่สมเหตุสมผล
อืม
มันต้องมีการแข่งขันทางธุรกิจเกิดขึ้น
ถูกต้อง
ฉันใดก็ฉันนั้น
ครับ
ซึ่งแน่นอนไอ้แนวทางของการสักแต่ เสนอผลตอบแทนสูงๆแล้วก็ รู้ว่าเดี๋ยวจะแก้สัญญาได้หรือรู้ว่าเคลียร์ได้ไอ้แบบนี้ผมว่ามันเป็นการปิดกั้นผู้ประกอบการรายอื่นนะ
อ่า
ถูกไหม
จริงๆเจ้าของสัญญาเองก็ต้องมีมาตรการ ในการเข้าไปจัดการอย่างเข้มงวด
ฉะนั้นไอ้การจัดการอย่างเข้มงวดตรงนี้มันทำอะไรได้ไหม นะฮะเมื่อวานเราก็ตั้งคำถามกับท่านผู้ว่ากีรติ
อืม
ก็เข้าใจนะคือในมุมของ AOT เขาก็บอกก็คนเสนอมา 1,000 กับคนเสนอมา 500 จะให้เลือก 500 ได้ยังไง
อ่า
มันก็ต้องเลือก 1,000 อันนี้ก็ถูก
ครับ แต่ก็ต้องดูว่ามันเป็นไปได้หรือเปล่า
keyword มันอยู่ตรงนี้
ครับ
มันจะเป็นไปได้หรือเปล่าฉะนั้น
อืม
ไม่มีใครตอบได้ว่ามันเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้ไม่มีใครรู้ว่าวันพรุ่งนี้
อืม
วันมะรืนนี้ปีหน้าอีก10ปีข้างหน้ามันจะเกิดอะไรขึ้น
อืม ครับ
ถูกไหมฮะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้เนี่ยยกตัวอย่างเช่นการไปเพิ่ม clause ในสัญญาไหม
อืม
เพิ่มเงื่อนไข
อืม
กรณีหากว่าไม่สามารถปฏิบัติตามสัญญาได้
ครับ
จะมีค่าปรับเท่านั้นเท่านี้จะติด blacklist ไม่ติด blacklist ติด grey list อะไรว่ากันไป
อืม
นะฮะเป็น watch list แบบเฝ้าระวังหรืออะไรว่ากันไปถูกไหมฮะแล้วอาจจะต้องลงรายละเอียดถึงขั้นว่าไม่สามารถที่จะปรับแก้ไขสัญญาได้หลังจากที่เซ็นกันไปแล้ว
อืม ครับ
หรืออาจจะมีข้อยกเว้นกรณีเช่นมีสงครามเกิดขึ้น นะมีภัยพิบัติรุนแรงเกิดขึ้นอันนั้นอาจจะปรับเปลี่ยนแก้ไขสัญญาได้แต่อื่นใดนั้นเนี่ยมันก็ควรจะต้องให้เป็นความเสี่ยงของผู้ประกอบการไหม
อ่า ครับ อืม
เพราะว่ามันเท่ากับว่าวันนี้เนี่ย King Power เหมือนไข่ในหิน
ครับ
ทำธุรกิจจะผิดท่าผิดทางอย่างไร เดี๋ยวก็ มีคนปรับเงื่อนไขให้
อ่า
ถูกไหมฮะแต่การทำธุรกิจจริงๆแล้วให้แฟร์คือทุกคนก็ต้องแบกรับความเสี่ยงหมด
ก็ต้องทำให้ได้อย่างที่ตั้งเป้าเอาไว้
มันควรจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า
อืม
ถูกไหม
ครับ
ไม่มันกลายเป็นไข่ในหินที่จะทำอะไรผิดท่าผิดทางก็ได้สุดท้ายแล้ว ไม่เดือดร้อน
อืม
ไม่เสียหาย
ครับ
อาจจะขาดทุนกำไรไปบ้าง
ครับ
นะฮะแต่แล้วยังไงอ่ะใครได้ประโยชน์ล่ะ นะ คนไทยหรือคนต่างชาติคือผู้ใช้บริการสนามบินต่างๆเนี่ย บอกว่าถ้าเป็นผู้ประกอบการรายอื่นเขาก็มีโอกาสจะได้เห็นสินค้าประเภทอื่น มีโอกาสจะได้ซื้อมีโอกาสจะได้ใช้
อืม หรือราคามันอาจจะแตกต่างกันหรือเปล่า
ก็หลักการในเชิง macroeconomics
ครับ
มันก็ระบุเอาไว้อย่างนั้น
ครับ
นะโอเคก็เราจึงอยากจะย้ำหัวหมุด ในประเด็นนี้นะแต่ในแง่มุมของการบริหารความเสี่ยงของ AOT อันนี้ก็เข้าใจได้
อืม
ในแง่มุมของการ แสวงหาทางรอดของ King Power มันก็พอเข้าใจได้ แต่ ไอ้ปัญหาเชิงโครงสร้างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันถึงเวลาที่จะต้อง มีการพิจารณาแล้วก็ปรับเปลี่ยนแก้ไขกันไหม
ครับซึ่งจริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้เกิดเฉพาะธุรกิจของไอ้ตัว Duty Free นะ ภาพที่คุณบุรพาฉายมาผมนึกถึงอีกหนึ่งเรื่องก่อนหน้านั่นคือเรื่องของ UJV อารมณ์คล้ายๆกันแต่เคสนั้นคือการเสนอราคาที่ต่ำ
เพื่อจะรับงาน
และสุดท้ายก็ทำไม่ได้
ไอ้เคสนี้เสนอราคาที่สูง
สูง
เสนอผลตอบแทนสูงเพื่อให้ได้งานมา
ครับ
ก็คล้ายๆกันเหมือนกันแหละแค่คนละด้าน
ครับ ครับ
ถูกไหม อันหนึ่งมันเป็นสัญญาจ้างอีกอันเป็นสัมปทาน
ครับ
แต่ nature มันก็เหมือนกันเลยนะเพราะ UJV สุดท้าย
ใช่
คือก่อนที่มันจะทิ้งงานเนี่ยมันขอเงินเพิ่มด้วย
ถูกต้อง
เสนอต่ำเข้ามาก่อนคือตัดคู่แข่งไปเลยแล้วเสนอต่ำแบบต่ำสุดๆเลยอะชนิดที่ว่าผู้ว่าจ้างปฏิเสธไม่ได้อะ
ครับ
ถูกไหมแต่ระหว่างทางมันก็มาขอเงินเพิ่มและสุดท้ายมันก็ทิ้งงาน
ถูกต้อง
กรณีของ King Power เสนอผลตอบแทนสูง แต่ระหว่างทางขอแค่ไขสัญญา
ครับ มาดูนิดนึงฮะในส่วนของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเองก็มีการให้มุมมองนะครับต่อประเด็นเรื่องของ AOT นะครับโดยเฉพาะการชำระเงินที่ล่าช้าของผู้ประกอบการในพื้นที่ของ AOT รวมประมาณ 5,000 ล้านบาทก็ก่อให้เกิดความกังวลนะครับเรื่องของความเสี่ยงจากหนี้ศูนย์และรายได้จากสัมปทานที่อาจลดลงในอนาคตจึงปรับลดประมาณการกำไรของ AOT ในปีนี้นะครับลดลง 20% จากรายได้สัมปทานและกระแสเงินสดที่ลดลงพร้อมกับปรับลดคำแนะนำให้ขายหุ้นของ AOT แล้วก็ปรับลดเป้าเหลือเพียงแค่ 42 บาทจากเดิมเนี่ยที่ให้ไว้ 72 บาทนั่นเองนะครับ